ที่เขาไม่ได้สังเกตนะพอเขามาเห็นเรื่องนี้เขาสังเกตคุณเต็มๆก็หลายคนก็ถามกันว่าคุณทำศัลยกรรมหน้าคุณหรือเปล่า
โอ้โห
จริงๆจริงๆจริงๆก็จะมีกระแสที่พูดถึงอ๋อทำเขาทำจมูกอ๋อเขาทำคางอ๋อเขาทำนู่นเต็มนี่ไปหมดจริงๆทำหรือเปล่า
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยจมูกทำไหม
ไม่ทำค่ะ
สามารถเอาหน้ากระแทกพื้นโชว์ได้เลย
สามารถค่ะ
โอ้โห ว่ากระแทกพื้นหักแน่นอน
สามารถต่อยได้เลยค่ะ
อ๋อได้เลยด้วยนะ
ค่ะ
คาง
ไม่ได้ทำค่ะ
ในชีวิตทำศัลยกรรมอะไรเกี่ยวกับหน้าตาบ้างไหม
ดัดฟันค่ะ
อย่างเดียวเลย
อย่างเดียวค่ะ
อย่างอื่นไม่ทำให้ทำทำไหม
ไม่ได้ทำค่ะ ไม่ทำค่ะ
เพราะ
กลัวค่ะ
กลัว แล้วมันมาสวยตอนไหนอ่ะ
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ก็ ไม่รู้
ไม่รู้อ่ะ
ประมาณแบบม.ปลายอะไรอย่างงี้มั้งคะที่เริ่มดูแลตัวเองมากขึ้นไว้ผมยาวและเริ่มแบบรักสวยรักงามมากขึ้นค่ะ
ตอนม.ปลายค่อยๆตอนนั้นดัดฟันหรือยัง
ค่ะ ยังเลยค่ะ
ยังดัดฟันตอนอายุเท่าไหร่
ดัดตอนปี2ค่ะ
ตอนปี2นะครับตอนนี้มันมีประวัติมาว่าตอนนั้นไม่ดัดฟันฟันก็เกไปเกมาใช่ไหมความรู้สึกใช่ไหม
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็เลยไม่ได้ใส่ใจอะไรมันเท่าไหร่
ไม่ได้ใส่ใจค่ะ
พอมาดัดฟันเสร็จได้ประโยชน์ไหม
ได้ประโยชน์ค่ะ
ได้ประโยชน์